การประเมินท้าพิสูจน์นักเรียน อ่านออก เขียนได้ 100% ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหินตั้ง สพป.อุดรธานี เขต 4 วันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์พุทธศักราช
น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิเป็นอาหารไทยชนิดหนึ่งส่วนผสม
2568 โรงเรียนบ้านหินตั้ง รับการประเมินท้าพิสูจน์นักเรียน
ของน้ำพริกกะปิ
อ่านออกเขียนได้ 100% ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่
มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นกะปิ
1 ได้รับความอนุเคราะห์ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจจากท่านอาคม
และกุ้งแห้ง
ศรีพิมพ์สอ
ช่วยให้กะ
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 พร้อมคณะนิเทศติดตาม
และฟันแข็งแรง พริกช่วยกระตุ้นความจากอาหาร
ทางโรงเรียนบ้านหินตั้งขอขอบพระคุณที่ท่านคณะกรรมการนิเทศที่ให้คำแนะนำ
และบำรุงผิว
และคำชม ขอขอบพระคุณครับ
ส่วนผสมของน้ำพริก กะปิ แล้วหากรับประทานคู่กับผักต่างๆ น้ำพริก กะปิ น้ำพริก กะปิ เป็น
เยอะกว่าเด็กที่ผ่านมาขึ้นเวที
ลืมเนื้อแล้ว
ลืมเนื้อแล้ว
ไม่ได้ร้องนานแล้วค่ะ
โอ้เก่งเลย
ซื่อสัตย์
สาม
การมีจิตอาสา
สี่
ความรับผิดชอบ
ในเรื่องไหน
เรื่องความรับผิดชอบ
อ่านได้
ขอบใจนะ มากินด้วยกันนะก้อง
อะไร มากินด้วยกันเสียงผู้หญิง
มา กินด้วยกันจ้ะก้อง
เออกินด้วยกันนะ ข้อ16อ่านดูสิ
จากภาพพฤติกรรม